เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
พบกับทุ่งแสงตะวันเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ ฤดูกาลได้เปลี่ยนไปแล้วเข้าสู่หน้าหนาว แต่ว่าหน้าฝนก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้มากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องน้ำท่วมยังไงล่ะคะ ในกรุงเทพ 38 เขต ท่วมซะ 34 เขตนะคะ ถึงแม้น้ำลดแต่ก็ยังเดือดร้อน วันนี้ไปดูชีวิตหลังน้ำลดของเด็กๆย่านบางพลัดในช่วงลูกกรุงนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นกันที่ลูกทุ่งก่อนค่ะ เดือนธันวาคมเป็นเดือนพิเศษของคนล้านนาตอนบนที่จังหวัดเชียงราย มีพิธีกรรมพิธีหนึ่งเรียกว่าตักบาตรเที่ยงคืน เราเคยแต่ตักบาตรตอนเช้า วันนี้ไปดูพิธีกรรมตักบาตรเที่ยงคืนกันนะคะ จะเกิดขึ้นปีละครั้งสองครั้ง บางปีก็ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเลือกตักบาตรกันเฉพาะขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธเท่านั้น แปลกพิเศษอย่างไร สักครู่ค่ะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
ช่วงลูกทุ่งสนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
ทางภาคเหนือตอนบนหลายแห่งมีธรรมเนียมปฏิบัติในการทำบุญตักบาตรที่เป็นเอกลักษณ์เรียกกันว่าการตกปิ่นโต แอหรือเด็กชายสมคิดขาขี่อูบ เด็กวัดแม่คีหลวงตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ออกไปตกปิ่นโตตามบ้านทุกเย็นค่ะเพื่อกลับมาเก็บปิ่นโตอาหารในวันพรุ่งนี้ตอนเช้า แอและขโยมวัดหรือเด็กวัดคนอื่นๆจะออกไปเก็บปิ่นโตอาหารตามบ้านทุกวัน
ตาเก็บเข้า
เป็นเหมือนตัวแทนของพระออกรับบิณฑบาต
ตักปิ่นโตครับ ตักปิ่นโตให้พระกิน ถ้าเราไม่ตกก็คงจะไม่ได้กินเนี่ย ทุกวันยกเว้นวันศีล เพราะว่าวันศีลมีศรัทธามาที่วัดมาตานข้าวอะไรพวกนี้ครับ
แต่ก็มีวันพิเศษที่พระออกบิณฑบาตเองค่ะ
ตักบาตรเป็นพุทธครับเราจะไปตักบาตรทั่วหมู่บ้านครับ
คนบ้านแม่คียังผูกพันและศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่น เด็กชายตัวน้อยอย่างหน่องหรือเด็กชายศักดิ์สยามงามการคุ้นเคยกับธรรมเนียมการตกและเก็บปิ่นโตนี้ดีค่ะ
เข้ามาเลย
พอหิ้วปิ่นโตเข้าวัดก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นธรรมเนียมการตกปิ่นโต แอร์และเด็กวัดคนอื่นๆปฏิบัติอย่างนี้ทุกวัน แต่ว่าเย็นวันนี้แอร์และเพื่อนๆไม่ต้องไปตกปิ่นโตค่ะ วันนี้จะมีการทำบุญตักบาตรที่สำคัญและพิเศษที่สุดเลยค่ะ
ประเพณีเพ็งพุทธ เป็นประเพณีของชาวพม่า
พระสงฆ์และสามเณร
ได้ทำกันมานาน
จะออกบิณฑบาตตอนกลางคืนเรียกกันว่าประเพณีทำบุญตักบาตรเพลงพุทธหรือคนเหนือเรียกเปงพุทธนั่นเองค่ะ
แล้วก็ที่ วัดทางภาคเหนือตอนบน ถ้าปีไหนเดือนไหนตรงกับวันขึ้น15 ค่ำวันพุธก็จะมีการทำบุญตักบาตรตอนช่วงกลางคืน บางปีก็มี1 ครั้งบางปีก็ไม่มี
พระอธิการพัชรกิจเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่คีหลวงค่ะ
เพราะ ซึ่งเป็นชาวพม่าถือว่า วันพุธเป็นวันที่พระอุปคุตได้โปรดสัตว์เพื่อจะได้ขับตัวเสนียดจันไรให้ออกจาก บรรดาโลกมนุษย์ทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญถาวรยิ่งขึ้นไป
พระอุปคุตเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์และมีอิทธิฤทธิ์
ในเมื่อพิธีในสงฆ์พระจำเป็นต้องไปเพราะโยม
คนพม่าเชื่อว่า
มานิมนต์
วันขึ้น15ค่ำ
เมื่อโยมได้ทราบอย่างนั้นแล้วก็จะได้ตาเตรียมสำรับไว้ใส่
ที่ตรงกับวันพุธ พระอุปคุต จะแปลงกายเป็นสามเณรออกมารับบิณฑบาต
ถวายพระ พระก็
คนไทยภาคเหนือตอนบน
จำเป็นต้องไป รับอาหารบิณฑบาตของโยม
ซึมซับและรับความเชื่อนี้มาค่ะ
ในช่วงที่รับนั้นก็ผิดอยู่แล้วแต่ช่วงที่รับมาถึงวัดก็ต้องไม่ให้ฉันต้องรอให้พระอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้ากว่าจะฉันได้
ก่อนถึงเวลาสำคัญ หน่องและพ่อช่วยกันเตรียมของเพื่อใช้ตักบาตรคืนนี้
แปลง ข้าวสารอาหารแห้งไปใส่บาตรครับ
จะเป็นอะไรก็ได้ปลากระป๋องก็ได้
วันอย่างไรบ่ วัน
เป็นคุดไง
เป็นคุดเนี่ย
ก็ไปใส่บาตรไง ไปถวายไง ก็ตอนที่ตอนกลางคืนนะตอนตีหนึ่งอ่ะ
ตักบาตรหลังเที่ยงคืนหรือตักบาตรเปงปุ๊ดนั้นชาวบ้านแม่คี
อยู่
ถือสืบทอดปฏิบัติมานานแต่ก็มีบางช่วงที่หยุดไป ทั้งพระและชาวบ้านจึงช่วยกันรื้อฟื้นประเพณีนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ
นี่จะเป็นครั้งที่สองฮะครั้งก่อนนี่เหมือนว่าเป็นเดินรอบบ้านเนี่ย มันจะมีจะได้ แบบเด็กวัดนี่ตีกล้องไว้เนาะ กล้องเดินแบบบ้านเขาก็ ลุกไปใส่กัน
คนเก่าคนแก่บอกต่อๆมาน่ะ ตักบาตรเมื่อคืนเนี่ยได้บุญเนี่ยแหละค่ะ
ตักข้าวสารและน้ำตาลใส่ถุงเรียบร้อยแล้วหน่องและพ่อก็เตรียมตัวเข้านอนเพื่อจะได้ตื่นขึ้นมาตักบาตรหลังเที่ยงคืนค่ะ
เป็น ฮะ พ่อคงไม่รู้
พอเที่ยงคืนถือว่าพ้น 14 ค่ำวันอังคารเข้าสู่วันใหม่ขึ้น 15 ค่ำวันพุธหรือเพ็งพุธ แอร์และเพื่อนตีฆ้องบอกกล่าวชาวบ้านให้เตรียมตัวค่ะ ทางวัดเตรียมสถานที่และสิ่งของเพื่อทำพิธี แอร์และเพื่อนๆช่วยกันคนละไม้คนละมือ ชาวบ้านเริ่มทยอยมาแล้วค่ะ
โอ้ตีฆ้องมาก็ดีใจอยากจะได้ใส่บาตร
ตักบาตรพระพุทธด้วยดอกไม้ธูปเทียนและข้าวสารอาหารแห้งเป็นอันดับแรกเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา พระและสามเณรเริ่มพิธีทางสงฆ์สวดมนต์และให้ศีลแก่ชาวบ้าน
ตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ชาวบ้านแม่คีมาร่วมประเพณีตักบาตรเพ็งพุทธหรือเพ็งพุทธกันอย่างคับคั่งเชื่อกันว่าคืนนี้พระอุปคุตเสด็จขึ้นมาจากสะดือทะเลเพื่อมาโปรดสัตว์และมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก การได้ทำบุญตักบาตรในคืนนี้จะทำให้โชคดีและมีความสุขค่ะ
หนาวในใจร้าวเหน็บหนาวนานหัวใจสถานยามทุกข์ทนหวังใจของตนได้ห่มบุญ เหมือนมีวงแขนอันแสนอุ่น ค้ำจุนประคองใจ หัวใจดวงน้อยมาร้อยเรียงพร้อมเพรียงดาวน้อยมาร้อยดวงฟ้ายามค่ำคืนก็รุ่งรวง แล้วความมืดมนก็พ้นล่วง ช่วงชัชวาลใจ
สนุก ได้เจอพี่น้องมากคนในบ้านนี้มากก็ อุ่นใจ มีคนศรัทธาในพระพุทธธรรมอะไรพวกนี้
แอร์และเพื่อนๆ รวมทั้งหน่องและเด็กบ้านแม่คี โชคดีค่ะ ได้เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างบ้านกับวัด มีความเชื่อและความศรัทธาในพุทธศาสนา ช่วยกล่อมเกลาและเกื้อกูลเด็กๆของเรา ตอนที่ถ่ายทำอากาศหนาวเย็น10กว่าองศา แต่เห็นคนมาร่วมพิธีกันมากมายน่าศรัทธาจริงๆค่ะ พิธีเป็งพุทธของชาวเชียงราย หรือว่าพิธีวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธของชาวจังหวัดเชียงรายนั้น ปีหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นแค่ครั้งสองครั้ง หรือบางปีก็จะไม่มีเลยค่ะ เป็นพิธีที่พิเศษจริงๆ จากลูกทุ่งเข้าสู่ลูกกรุงนะคะ ในกรุงเทพร่องรอยที่ป้องกันน้ำท่วมยังมีอยู่ ตอนนี้น้ำลดแล้ว แต่บาดแผลในใจก็ยังคงมีอยู่ เด็กๆช่วยกันรักษาแผลใจอย่างไรบ้าง เราไปพบกับเด็กๆย่านบางพลัดกันสักครู่นะคะ แล้วน้ำท่วมเนี่ยมันท่วมขนาดไหนคะที่สูงที่สุดอะค่ะ
ท่วมจริงๆมันก็ท่วมสะพานเลย
แล้วเขาอยู่กันยังไงล่ะคะอย่างเงี้ย
ก็การมาอยู่ของเขาก็ลำบากนะคะ เพราะว่ากว่าจะเดินออกมา
ช่วงลูกกรุงสนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
ฤดูน้ำหลากปีนี้กรุงเทพมหานครก็ตกเป็นหนึ่งในเหยื่อน้ำท่วมเช่นกัน ความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากทางภาคเหนือไหลลงสู่ภาคกลางและกรุงเทพมหานคร
ฤดูฝนปีนี้น้ำมากกว่าทุกปีค่ะ ทั้งพายุเข้าน้ำเหนือบ่า
ทำให้คาดคะเนว่ากรุงเทพมหานคร
ประจวบกับน้ำทะเลหนุน
คงจะไม่รอดพ้นวิกฤตนี้ได้
คนเมืองกรุงหลายพื้นที่จึงต้องนอนแช่น้ำกันมาตั้งแต่เดือนกันยายน
ชาวบ้านต้องกินอยู่ในน้ำนานแรมเดือน เสียงร่ำร้องที่ออกจากปากของผู้เดือดร้อน ความกดดันที่รุนแรงมากขึ้น จนถึงกับต้องทำลายคันกั้นน้ำเพื่อต้องการให้คนอื่นรับรู้ว่าพวกเขาเดือดร้อนเช่นไร
นับเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายอย่างหนักแก่ทรัพย์สินและชีวิตผู้คนในรอบ10 ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์น้ำท่วมผ่านพ้นไปแล้ว แต่ยังคงทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้มากค่ะ น้ำท่วมกรุงเทพครั้งนี้กินพื้นที่กว้างกว่า 34 เขต ถนนตรอกซอกซอยได้รับความเสียหายมากกว่า 260 สาย ที่หมู่บ้านชายน้ำเขตบางพลัดแห่งนี้ก็เช่นกันค่ะ เพราะอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำเจ้าพระยา วันแล้ววันเล่า ชีวิตชาวบ้านต้องจมอยู่กับน้ำนานกว่า 4 เดือน
เขตเขามาสร้างให้ค่ะ แล้ว เวลารื้อเราก็รื้อเองเขตก็ทำให้
หนิงเดินนำหน้า หนึ่งตามมาค่ะ สองลูกพี่ลูกน้อง
ความจริง
ผู้ต้องเผชิญชีวิตบ้านถูกน้ำท่วมขังนานหลายเดือน
แล้วน้ำท่วมเนี่ยมันท่วมขนาดไหนคะที่สูงที่สุดอะค่ะ
จะพามาดูสภาพความเสียหายของหมู่บ้านหลังน้ำลดค่ะ
จริงๆมันก็ ท่วมสะพานเลย
เออ แล้วเขาอยู่กันยังไงล่ะคะอย่างเงี้ยค่ะ
ก็การมีอยู่ของเขาก็ลำบากนะคะ เพราะว่ากว่าจะเดินออกมาก็ลำบากเหมือนกันจะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม
ถึงน้ำจะลดแล้ว แต่บางซอยก็ยังเจอปัญหาน้ำขังค่ะ
ทำไมตรงนี้น้ำถึงท่วมมากกว่าตรงอื่นๆตรงอื่นแห้งหมดแล้วนี่คะ
เพราะน้ำตรงนี้มันขึ้นมาก่อนนะคะ ขึ้นมาก่อนข้างใน มันมาตามท่อค่ะ ท่อมันก็ขึ้นมาค่ะ มันน้ำท่วม เด็กๆแถวนี้นะคะ ก็จะต้องลำบากเพราะว่าตอนนั้นที่เขายังไม่ได้ทำสะพานนะคะ ก็ต้องเดินลุยน้ำไป แล้วก็ต้องไปใส่รองเท้ากันที่ข้างนอกค่ะ แล้ว พอเขามาทำสะพานให้แล้วก็ดีขึ้นค่ะ
แม้สะพานจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ แต่ถ้าเดินไม่ระวังก็อันตรายค่ะ
ตรงนี้เคยมีคนที่เขาท้องอ่ะ ท้องประมาณ4 เดือนเขาตกสะพานแล้วลูกเขาตายในท้อง
โอ้ยน่าสงสารจังเลย อย่างนี้เด็กๆก็ตกสะพานกันน่าดูเลยสิคะ
ค่ะ
เด็กๆเป็นยังไงกันมั่ง
เด็กๆแถวนี้ก็พากันตกสะพานเกือบทุกคนเลยค่ะ บางคนก็เดินกัน นี้ก็ขาก็ตกลงไปแต่บางคนก็ไม่ได้งัดค่ะ
ท่ามกลางความทุกข์ เด็กๆก็ยังหาความสุขได้เสมอ
แล้วบ้านพวกหนูล่ะคะเป็นยังไงบ้าง แล้วที่บ้านของหนูน้ำท่วมแค่ไหน
ก็ท่วมประมาณระดับเอวได้ค่ะ
ก็ว่ายน้ำกันสบาย
หมู่บ้านชายน้ำมีประมาณ 300 หลังคาเรือนค่ะ
ว่ายได้ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นบ้านเช่าที่เช่าต่อจากเจ้าของอีกทอดหนึ่ง
ตอนนี้ น้ำก็ลดแล้วค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีการโอนหมู่บ้านไปขึ้นกับราชการ ความช่วยเหลือต่างๆ จึงล่าช้ามาก ชาวบ้านต้องช่วยตัวเองตั้งแต่น้ำท่วมจนถึงเดี๋ยวนี้
ที่เวลาก่อตอนท่วมมาเหรอคะ
ค่ะ
ทุกบ้านต้องทำแบบนี้ไหม
บางบ้านเขาก็ไม่ได้ก่อปูนค่ะ
คือเอาไปทิ้งเหรอคะ
ค่ะ
จากปากซอยเข้ามาประมาณ 700 เมตร ก็ถึงบ้านของหนึ่งและหนิงค่ะ
นี่บ้านของหนูค่ะ
เช่าอยู่รวมกัน2 ครอบครัว
ตอนไปอยู่น้ำท่วมมาก หากับข้าวอะไรก็ลำบาก
หลังน้ำลด พ่อแม่ช่วยกันซ่อมแซม
บางทีเดินไปก็ต้องตกสะพานค่ะ
ทำความสะอาดบ้านจนเกือบจะคืนสภาพแล้วค่ะ
น้ำท่วมถึงจุดนี้ ตรงนี้คือปริมาณที่น้ำขึ้นมาสูงสุดแล้วก็คงที่ค่ะ พอน้ำลดมันก็มีผลเสียหายค่ะทำให้พื้นบ้านข้างในเสีย แล้วก็ทำให้พื้นตรงนี้ร้าวท่อประปาก็แตกค่ะ แม่มีอะไรช่วยไหมคะ
โชคดีที่เป็นบ้านสองชั้น ช่วงน้ำท่วม ย้ายของหนีน้ำอยู่ชั้นบนได้ ความเสียหายที่เห็นคือตัวบ้านแตกร้าว ปลั๊กไฟนี่ก็ต้องรื้อทิ้งกันละค่ะ
ตอนน้ำท่วมก็มีสัตว์ที่เราไม่ชอบนะคะ ก็คือมีกิ้งกือไส้เดือนเป็นตัวเล็กๆที่เขาชอบไต่มาตรงผนังแล้วก็เข้ามาในห้องค่ะ
ตอนช่วงน้ำท่วมอย่างน้องหนึ่งนี่ ก็ได้ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นอะไรไวรัสลงกระเพาะ เขาบอกมันจะเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับอากาศอะไรอย่างเงี้ย ไปหาหมอเด็กๆนี่ก็ไปหาหมอเยอะ อย่างน้องหนิงนี่ก็ไป เท้าเปื่อยอะไรมั่งอะไร
หมู่บ้านชายน้ำอยู่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ถึง 200 เมตร สาเหตุน้ำท่วมขังยาวนานในช่วงเดือนหลังๆ เพราะน้ำจากแม่น้ำเอ่อล้นตลิ่งเป็นประวัติการณ์
จะเป็นตึกแถวสีแดง หลังนี่
ยังมีน้ำทะเลหนุนด้วยค่ะ
หลังต้นมะพร้าวออกไป
เด็กๆบอกว่า
จะเป็น
น้ำจะขึ้นเป็นเวลา ช่วงประมาณ 9 โมงเช้า
จริงๆเรียกว่าที่น้ำท่วมนี่อาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ติดแม่น้ำนี่ละมั้งหรือยังไงคะ
และ 6 โมงเย็น
ค่ะแม่น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะก็จะตีน้ำเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะตีเข้าไปแล้วก็จะไปหนุนกับตรง น้ำที่ผุดขึ้นมาจากท่อด้วยค่ะก็เลยทำให้น้ำมันท่วมขึ้นเยอะด้วย
อืม มันทำให้พวกเราลำบากยังไงบ้างคะคนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยคนอื่นเขาจะได้เข้าใจอะเนาะ
ก็อย่างบ้านบางคนที่เขาอยู่แถวนี้เขาก็ลำบากค่ะน้ำก็เข้าบ้านมาก
ถ้าเกิดอีกวันสองวันเนี้ยเขาบอกระวังน้ำกำลังจะท่วมกรุงเทพอีกแล้วเด็กๆจะคิดยังไงคะเนี่ย
ไม่อยากให้มันท่วมเลยอะค่ะถ้าท่วมอีกแล้วก็ เราก็ต้องหาอะไรมากั้นไว้ก่อนนะคะ น้ำท่วมไม่ดีถ้า เวลาจะเล่นอยู่กับพื้นเนี้ยจะเล่นไม่ได้จะต้องอยู่แต่บนสะพานกับในบ้าน
เข็ดไหมคะ
เข็ดนะคะ
น้ำท่วมกรุงเทพครั้งนี้ สร้างความเสียหายหลายพันล้านบาท ทั้งชีวิต ทรัพย์สิน ผลผลิตการเกษตรเศรษฐกิจ สาธารณูปโภค แม้สายน้ำจะไหลผ่านพ้นไป แต่ร่องรอยความเสียหายยังปรากฏ การรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐดูจะยาวนาน การรวมตัวกันของคนในชุมชนชายน้ำทั้งเด็กและผู้ใหญ่อย่างนี้ ได้แสดงถึงพลังอันเข้มแข็งของชุมชน เพื่อร่วมกันดูแลแก้ไขปัญหาที่ได้เผชิญร่วมกันทั้งในวันนี้และวันหน้าค่ะ ยังรอจดหมายช่วงท้ายๆที่ตีตราว่าส่งในวันที่ 15 ธันวาเมื่อวานนี้นะคะ เพื่อจะรับเทปเพลงร้อยม้วนของทุ่งแสงตะวันขวัญข้าวนะคะเอาละค่ะนี่คือตัวอย่างจดหมายที่เขียนมาทยอยส่งมากันมากแล้วนะคะ จากเด็กหญิงโสภิตาพรหมแก้วกูลค่ะ เล่าเรื่องเกี่ยวกับพิธีการลงแขกดำนานะคะ มาไกลจากสมุยค่ะ อีกฉบับหนึ่งนะคะ เบญจวรรณจิตประสงค์จากจังหวัดระยอง เล่าเรื่องการทำขวัญข้าวใหม่ข้าวยุ้งค่ะ ส่วนน้องบุญแต่งกุคำโกดลูกชาวนาขนานแท้จากจังหวัดศรีสะเกษเล่าเรื่องเกี่ยวกับพิธีบูชาเจ้าที่นามาให้ฟังนะคะ เด็กหญิงชโลธรวงศุภลักษณ์ค่ะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ สารภาพมาว่าให้คุณพ่อช่วยค้นคว้าให้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญทำขวัญข้าวเปลือกนะคะ อย่างน้อยก็ทำให้มีความรู้มากขึ้นดีใจด้วยค่ะ ส่วนอีกฉบับหนึ่งนะคะ พิเศษมากๆเลยจากจังหวัดเชียงรายนะคะ คุณอภิชาติยังประยูนบอกว่าพิธีกรรมบูชาข้าวเนี้ยเป็นการให้กำลังใจขอความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ให้ข้าวไม่มีโรคภัยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญสำหรับยุคนี้ พิธีกรรมบูชาข้าวที่แท้จริง ควรจะปลอดสารพิษ แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในนา รวมทั้งกินข้าวที่เป็นข้าวกล้องทุกเม็ดให้หมดด้วยค่ะ วันนี้ลาแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ